การใช้งานเมนูผลการเรียน เมนูผลการเรียน เป็นการแสดงผลการเรียนของนักศึกษา ในแต่ละปีการศึกษา ภาคการศึกษา มีขั้นตอนดังนี้ หมายเหตุ ข้อมูลที่จำเป็นจะมีเครื่องหมายดอกจันกำกับอยู่ ส่วนข้อมูลอื่นๆ จะกรอกหรือไม่ก็ได้ เริ่มต้น ระบบจะทำการแสดงผลการเรียนในแต่ละปี และภาคการศึกษาตามที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในวิทยาลัย แต่ผู้ใช้สามารถเลือกดูเฉพาะปีหรือภาคการศึกษาที่สนใจได้ ในที่นี้สมมุติ ปีการศึกษา คลิกเลือก เช่น 2553 และภาคการศึกษา คลิกเลือก เช่น 1 ระบบจะทำการแสดงผลการเรียนเฉพาะปีการศึกษา 2553 ภาคการศึกษาที่ 1 เท่านั้น